คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ เวลาคนเราเกิดความวิตกกังวลขึ้นค่ะ คำประเภทไหนกันคะ ซึ่งทำให้เรา อยู่ในความวิตกกังวลนั้นอยู่เรื่อยๆค่ะ วันนี้ค่ะจะนำเสนอนะคะสองคำค่ะ ซึ่งคนวิตกกังวลนั้นชอบใช้กัน คนคิดมากนั้นมักใช้กันนะคะคำแรกเลยค่ะ ที่คนวิตกกังวลใช้โดยไม่รู้ตัวเลยคือชอบใช้คำว่าถ้าหรือคำว่าสมมติค่ะ คำว่าถ้าหรือคำว่าสมมุตินั้นนะคะ ในคนที่วิตกกังวลเขาจะสร้างรูปประโยคขึ้นมาค่ะ ด้วยการขึ้นคำแรกว่าถ้า หรือขึ้นคำแรกว่าสมมุติ หรือใช้คำสองคำเข้ามารวมกันเลยค่ะว่า สมมุติว่าถ้า ตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาอีกล่ะ แล้วฉันจะทำยังไง สมมุติว่าถ้าเขาไม่เห็นด้วย แล้วเกิดเขาต่อว่าขึ้นมา แล้วเกิดไม่มีใครรับกับเรื่องนี้ด้วย หรือไม่มีใครจะเอากับเรื่องนี้ด้วยเนี่ย หรือถ้าทุกคนปฏิเสธเรื่องนี้ด้วยเนี่ย แล้วจะทำยังไงอะ มันจะต้องแย่แน่เลยอะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา เสียเปรียบ มันจะทำให้เราขาดทุน มันจะทำให้เรานั้นต้องล้มเหลวแน่เลย มันจะทำให้เราขายของไม่ได้แน่เลย มันจะทำให้เราขายหน้าแน่เลย เพราะฉะนั้นคนที่วิตกกังวลค่ะ จะเริ่มต้นคำพูดของเขานะคะ ด้วยคำว่าสมมติ หรือคำว่าถ้า เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากคำว่าสมมติและถ้านั้น มักจะเป็นเหตุการณ์ที่ พูดขึ้นในด้านลบ และลงท้ายเหตุการณ์ค่ะ ก็จะลงท้ายด้วยคำว่าแน่เลย แน่เลย มันจะต้องไม่ดีแน่เลย เขาต้องว่าเราแน่เลย เขาจะต้องรู้สึกแย่กับเราแน่เลย มันจะต้องนอนไม่หลับอีกแน่เลย คืนนี้จะต้องมีอาการคือนอนไม่หลับอีกแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นการที่เขาล็อกตัวเองล็อกเป้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จากภาษาที่ใช้เนี่ย มันก็เลยทำให้ความวิตกกังวลนั้นไม่หลุดออกจากชีวิตค่ะ สังเกตนะคะคำว่าสมมุติคำว่าถ้าและการพูดทั้งหมดลงท้ายด้วยคำว่าแน่นอนมันสร้างทำให้เป็นแพทเทิร์นนะคะของการสร้างความวิตกกังวลไปเรื่อยๆอีกประโยคนึงค่ะหรืออีกคำหนึ่งเนี่ยเอาไว้สร้างในประโยคแล้วสร้างความวิตกกังวลขึ้นมาได้คือการพูดว่าทำไม ทำไมในที่นี้ไม่ใช่เป็นทำไมที่เป็นคำถามนะคะแต่เป็นคำว่าทำไมที่พูดขึ้นมาลอยๆค่ะเป็นทำไมซึ่ง หาเหตุผลไม่ได้หรือหาคำตอบไม่ได้หรือเป็นทำไมซึ่งทำให้เกิดเป็นความวิตกขึ้นมาอีกนะคะ ทำไมต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับฉันอีกนะ ทำไมฉันยังไม่เลิกคิดสักที ทำไมฉันถึงกังวลอยู่ได้ ทำไมฉันถึงนอนไม่หลับล่ะเนี่ย ทำไม ฉันจึงรู้สึกอึดอัดขนาดนี้ทำไมฉัน ยังไม่สามารถออกจากเรื่องราวนี้ได้ มันจะเป็นลักษณะของการพูดทำไมโดยที่คนที่วิตกกังวลนั้นไม่ได้คิดหาทางออกอย่างแท้จริงค่ะว่าอะไรที่ทำให้เขาดีขึ้นแต่มันจะเป็นการวนเวียนของการบอกตัวเองว่าทำไมมันต้องเกิดเรื่องอย่างนี้กับฉันด้วยวนไปเรื่อยๆเวียนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น3คำนี้นะคะวิตกกังวลเกิดจากคำว่าทำไมวิตกกังวลเกิดจากคำว่าสมมุติหรือคำว่าถ้าวิตกกังวลเกิดจากการที่เราต้องการทุกๆอย่างแล้วก็จบท้ายด้วยคำว่าแน่นอนโดยเป็นการแน่นอนในด้านที่เราตัดสินในเรื่องลบๆตรงนี้จะทำให้เรานั้นยังคงอยู่ในวงเวียนนี้อยู่ ถ้าอย่างนั้นแล้วค่ะถามว่าจะทำอย่างไรดีล่ะถึงจะออกจากความวิตกกังวลตรงนี้ได้นะคะสิ่งหนึ่งเลยค่ะก็คือการที่จะต้องรู้เท่าทันก่อนว่าเอ๊ะ เราเกิดคำพูดนี้หรือลักษณะของแบบแผนลักษณะคำพูดแบบนี้เนี่ยบ่อยครั้งแค่ไหนค่ะพอเราเริ่มรู้ว่าเราใช้3คำนี้ขึ้นมาแล้วให้กลับไปลองสังเกตตัวเองนะคะว่าใช่ไหมว่าในชีวิตประจำวันเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆเราจะใช้3คำนี้ค่ะขึ้นมาเป็นรูปแบบในการคิดอยู่ตลอดถ้าใช่ค่ะแค่รู้ตัวตัวเองค่ะก็บอกตัวเองว่าเออเราคิดอีกแล้วเออเราใช้คำพูดนี้อีกแล้วอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะคะคือแค่บอกตัวเองว่าเออเราใช้คำพูดนี้จริงๆด้วยเออเราคิดอย่างนี้อีกแล้วนี่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้ตัวค่ะว่าอุ๊ยตายแล้วเราคิดแบบนี้อีกแล้วนี่อุ๊ยตายแล้วเราใช้คำนี้อีกแล้วนี่อุ๊ยคำเหล่านี้มาอีกแล้วนี่มันจะเป็นการเตือนตัวเองค่ะให้เราหยุดความคิดนี้ได้นะคะ และสิ่งที่เราจะพูดต่อจากความคิดเหล่านี้คือ อ๋อก็เดี๋ยวลองดูแล้วก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วว่ากันอีกทีนึงอาจจะใช้แพทเทิร์นของคำพูดแบบนี้หรือวิธีการพูดแบบนี้เนี่ยช่วยเพื่อยั้งความคิดได้ค่ะเช่นแล้วเดี๋ยวคืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย เดี๋ยวไว้คืนนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันก็เดี๋ยวให้ถึงกลางคืนก่อนจริงๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหรือนะคะถ้าสามารถที่จะรวบรวมพลังได้ลงเต็มแรงเลยสำหรับการวิตกกังวลตรงนี้เราจะใช้คำว่าช่างมัน ช่างมัน เดี๋ยวคืนนี้จะนอนหลับไม่หลับเฮ้ยช่างมัน หลับก็หลับ ไม่หลับก็ไม่หลับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่จะช่วยผ่อนเรื่องของการที่เราจะเอาชนะความวิตกกังวลของเราได้ เอ๊ะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราหรือเปล่าเนี่ย ช่างมัน เดี๋ยวขอให้ถึงเหตุการณ์ก่อน แล้วค่อยว่ากัน เอ๊ะ เขาจะคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ย นะ คิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือจะไม่คิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไว้เจอตัวจริงก่อน แล้วค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามค่ะที่เรากังวลให้รู้ก่อนว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่อยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่เราทำได้คือบอกว่า ให้เจอสิ่งนั้นก่อน ขอให้เผชิญกับสิ่งที่เรากังวลนั้นก่อนเถอะ แล้วค่อยหาทางหนีทีไล่กันอีกทีหนึ่ง ตัวเนี้ยจะเป็นวิธีการค่ะ ซึ่งจะแก้คนที่มีอาการวิตกกังวลค่ะ ให้เริ่มมีชุดของความคิดนะคะ ที่ช่วยบรรเทาความวิตกกังวลของตัวเองไปได้นะคะ ลองค่อยๆฝึกใช้กันทีละนิดนะคะ เพื่อเรานะคะจะได้มีวิธีการคิดที่แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ความวิตกกังวลของเราค่ะ ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับครั้งหน้าค่ะ มีเรื่องราวอะไรดีๆ กลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ